สวัสดีครับ วันนี้ Huami Solarcell นะครับมาติดตั้งชุดวงจร ห้าร้อย วัตต์ ใช้แผงโมโนนะครับหนึ่งแผง ติดตั้งบ้านสวนนะครับ เทสระบบไฟครับ ครับในชุดก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ ตอนนี้เป็น บ้านสวนครับหลังขนาดใหญ่เลย ลูกค้ารอระบบไฟจากการไฟฟ้าอยู่นะครับ เลยซื้อมาติดตั้งใช้ไฟรอก่อน ก็เดินไฟนะครับร้อยท่อสามจุด
แล้วก็อากาศเย็นมาก เคยลุก ไม่เคยมาแวะไม่อย่างเนาะเดินห้อย การห้าปีแล้ว แก่ห้าปีแล้วข้างที่จะไหล ก็
ครับผม
มันใจหลาย
สนใจติดต่อสอบถามหจก.หอมีนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม